สวัสดีครับ วันนี้เรามารอเอางานเลเซอร์ ตัวนี้เป็นของเสี่ยฮาร์ดนะครับ นี่ งานเลเซอร์ครับ เขาสั่งอะไรนี่ เจ้าช้าง
เจ้าช้าง
สงสัยจะฮิตแล้วมั้งคำนี้เนี่ยขวัญใจชาวนานี่
น่าเลย
มันเป็นคำอะไรคำทั่วไปอ่ะ
ทั่วไป
เหมือนมันจะเป็นวลีเด็ดไปแล้วมั้ง มันไม่มีค่ายเนาะ คำเนี้ย ตอนนี้ตัดบาร์ท้ายครับ เหมือนมันขีดเส้นเลยอ่ะ เหมือนมันไม่ได้ตัดอ่ะ ถ้ายิงเอาแบบไหนมันง่ายกว่า
ฮะ
ถ้ายิงให้มันเป็นชื่อเฉยๆอ่ะ ไม่ต้องให้มันทะลุอะไรเงี้ย
ยิงก็ง่ายมันก็พอกันเนี่ย แต่แค่ยิงมันประหยัดกว่า
มันทำให้เกิดแค่เส้นอันนี้มันตัดทะลุ
อันนี้ตัดขาด
มันใช้ลมของอะไรเขาเรียกอะไร
ไม่โต
ไนโต
เนี่ยถัง
อ๋อนี่ใหญ่เห็นเหรอ
เนี่ยถังกลาง
ผมนึกว่าถังน้ำถังอะไร
โอ้เนี่ยใบละ800,000
800,000 นี่ครับเขาเป็นไนโตครับ มองไกลๆมันเหมือนถังน้ำหน่อยไนโตรเจนครับ 800,000ครับถังใบนี้800,000น่าจะเป็นรถ โอ้นี่มันครับเล่นใหญ่เลยครับ เป็นไนโตร น่าจะเป็นรถมาเติมเลยมั้งครับเนี่ย800,000 บาท ระบบงานเลเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็ราวๆ7 ล้านครับ7 ล้าน ระบบอะไรช่างมันนะครับเราไม่ต้องไป รู้ลึกขนาดนะครับเรารู้แต่ว่ามันใช้ก๊าซไนโตรก็คือว่า เหมือนแก๊สเราก็ใช้อะไรออกซิเจนอะไรประมาณนี้ครับ แก๊งนี้ก็มารอครับ ผ่านไป1 ชั่วโมงครับ ยังกินอยู่ครับ
มานี่บอกมานี่บอกอยากจะให้ดูอะไรมานี่บอก
ฮะ
ยัง
เขาเรียกหีปริ
อีปริก ไอ้หัวเราะอะไปท่ามาดิ
คืองานเลเซอร์มันดีอย่างเนาะมันแทบจะไม่เศษเลยใช่ไหม
เหลือน้อย
เหลือน้อยที่สุดเลย
ต่อไปมันก็เป็นงานเลเซอร์หมดเลยงานมืออย่างนี้ตัดมันหาช่างมันทำยากตัดยาก ตัดเลเซอร์แล้วไปประกอบมันง่ายกว่า
ไม่ต้องกระเจียไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องมาเจียไม่ต้องแต่ง
ถึงเจียเอาทิ้งไปเลย
เนี่ยงานมือจะตัดทำได้ยังไงมันทำไม่ได้
ช่างแล้วรอยไหม้มีสูตรลบไหม
ยังไงอะ
รอยเชื่อมไหม้อะ
น้ำยา
มันไม่ด่าง
ไม่ได้น้ำยาถ้าเลทแท้ต้องเลทแท้หมดไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วไอ้ไขปลาวาฬล่ะ
อันนั้นมันปัดเงาเลย
ปัดเงาอย่างเดียว
มันเงา
ถ้าปัดเลทนี้มันจะมัน
มันก็ต้องเงา
หรือมันเงาไหม
เงา เพราะเลทถ้าทำที่ไฟเลทแท้หมด
อ๋อถ้าเป็นเลทปลอมนี่สนิมแดกเลยใช่ไหมถ้าขัด
ไม่เปลี่ยน ขาดแล้วเหลือเกิน
อ๋อ กัดลิ้นครับ
บางร้านบางทีมันบอกว่าแท้แท้มันก็ไม่แท้ไง
มันบางคนก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม
เออคนไม่รู้หรอกต้องใช้งานมาแล้วถึงจะรู้
ต้องเชื่อมต้องเจอน้ำเจอสนิมเข้าไป
นั่นแหละ เนี่ยนี่อย่างพี่ว่าถูกเลย
เห็นผลเลย คันนี้เล่มจะออกแล้ว
ฮะ
คันนี้ที่สั่งไว้เล่มเขาจะออกแล้วแต่รถยังไม่เสร็จเลย
นี่ไง
เสร็จแล้ว ตัวนี้ตัดสะอาดจังเลย ไม่มีรอยเลย
อืม นี่ตัดเนียนสวยมาก
อย่างนี้ประมาณชิ้นเท่าไหร่
35 บาท
ชิ้นหนึ่ง แล้วเป็นตะเลดเลยเนาะ
แต่35นี่ราคาส่ง เป็น100 ชิ้น100 ชิ้นถึงจะ35
อย่าลืมว่าเราต้องพับอีกใช่ไหมล่ะ
ครับอีก
เสร็จแล้ว น้องฮาร์ดได้แล้ว นี่ ตัวนี้เอาไป
มันยังไม่หลุดเลยแย่ก็หลุด
ไม่ เอาไปเชื่อมแล้วเป็นลายเป็นอะไรยังได้สวยอีกนะ
ได้
เจ้าช้าง เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวย่ำขลุบ อันนี้ก็จะเป็นแบบครับแบบ สั่งไปที่หน้าจอครับ อย่าลืมนะครับต้นทุนเขาลงทุนไปเท่าไหร่นะกว่าเขาจะได้นี่ เขาบอกว่า <laughs> ต้องใช้เวลาถึง 4-5 ปีนะครับกว่าจะคืนทุนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นครอบข้างเทรลเลอร์เราครับนี่ที่จะเอากลับ ก็จะเป็นครอบตัวนี้ อันนี้เป็นครอบข้างไวแฟง6นะครับ ตัวนี้ของใครครับสวยดี ไฟท้ายครับ อันนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ก็จะมีชุด เอาไว้ฟันนะครับ พวก ข้องอครับ ซื้อเป็นชุดไปครับ เขาจะเป็นงานเลเซอร์ตัดให้เรียบร้อยครับแล้วเราก็ไปประกอบเชื่อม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 มาก่อน สนใจก็นี่ครับอยู่ที่ ข้าง วัดไผ่ลงวัวครับ อันนี้ก็ไม่เห็นปันบ้านเจ้าของครับมาล้างถ้วยล้างซาบบ้านเขา <laughs> สนใจก็ติดต่อครับช่างนันขวัญใจชาวนานะครับ Facebook สวัสดีครับ